เพื่อนเพื่อนตายวะเพื่อนเข้าไปลึกหน่อย โซนให้เพื่อนเดี๋ยวผมโซนให้ถอยไปถอยไปกระต่ายถอยกระต่ายถอยถอยไป มันแทงโดนอ่ะ เอ้ยฆ่าเพื่อนผมเหรอครับนี่ไงไฮยาเตะมาช่วยแล้ว เก็บได้ไฮยาเตะตายวะ ผมเองเดี๋ยวผมเก็บให้เพื่อน ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะโลมมิ่งตัวไปไหน Xeniel จะไปไหนจะไปไหนจ๊ะ Xeniel
8E88.
ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่าเวเลสนะครับ ในตำแหน่งโรมมิ่ง อันนี้เล่นอยู่ในหมวดจัดอันดับนะครับ rank con เกมก็จะตึงๆหน่อยนะ วันนี้ทีมผม นี่เลือก carry มา 2เลย
I kill for a living.
ผมเอาเวเลสมา roam ด้วยเดี๋ยวรู้ เวเลสมันก็ได้ปรับมาใหม่นะมากลางก่อนเลยถอน เจ็บเจ็บเจ็บ มันยิงผมเจ็บอยู่นะ ให้ทอน เดี๋ยวต้องโซนให้เพื่อนก่อนนะเวลาเล่นโรมมิ่งพยายามเดินโซนให้เพื่อนนะอย่าให้เขามาลาดบูลาดเลสเพื่อนเรานะ
Okay.
อันนี้มันขึ้นมาบนละ carry ไอ้ทอนไปไหนจ๊ะมานี่ดึงเกี่ยวขอเกี่ยวหน่อย เจ็บเจ็บเจ็บนะเนี่ยทอนเจ็บเนี่ย เกือบตายเกือบตาย ไล่ต้องไล่ไปไหน มานี่ ตีตี first blood ไปไหนจ๊ะทอน เคลียร์ creep ต่อนะ แย่งป่าตัวเล็กมัน ตัดฟาร์มันนะ ไปโซนต่อเรา ตรงกลางมันมีประเด็น มันเอาเลสอยู่นะ เหมือนเพื่อนจะเข้า
I often have scarlet dreams that are full of blood.
แต่ผมเข้าไปโซนเพื่อน มันได้ไปแล้ว บวกไหมจ๊ะบวกไหมจ๊ะถอน มันนี่เกี่ยวสองสตันโดนมาเพื่อนมาหน่อย เอามัน ดึง จิ้มสตัน ได้หนึ่งตัวแล้ว ไล่ไปดิทอนไปไหน Xeniel ก็ตายมาดิแทงเหรอ double kill อ่ะมันได้ double kill เดี่ยวมา เดี่ยวมาขึ้นมาทำไมจ้า triple kill
Free to try again.
เอ้ยต้องโซนให้เพื่อนเอาเป็นแทงเราต้องแทงให้เพื่อนแทงให้เพื่อนผมตายได้นะเพื่อนห้ามตายเพื่อนเพื่อนห้ามตายถอยถอยเพื่อน เพื่อนออกได้วะ เอาวะ ไฮยาเตะเลือดโลนะกลับไปเติมเลือดก่อนเพื่อนเดี๋ยวผมกันบนให้
ปัง
โดดเดี๋ยวไหมเนี่ยทอนเนี่ย โอ้ผมกด skill ผิดอ่ะ มันยิงฟรีเลยว่ะจิ้ม จิ้มถอยก่อนมันยิงฟรี ไปกดรองเท้าไปแล้วไหนๆกดแล้ววิ่งไปกลางก่อน เคลียร์ creep ที่กลางให้เพื่อนก่อนเร็ว ดีแลก ขอเกี่ยวหน่อยดีแลกไม่โดนว่ะจิ้มก็ได้ stun ผม stun โคตรไกลเลย ไปบนต่อ เราเล่นโรมมิ่งเราต้องวิ่งโซนนะพยายามวิ่งโซนให้ทั่ว
Okay.
มาดักต่อ ป้อมบนเพื่อน
Life is a battle.
เอาป้อมหน่อย ตูเลนมันเข้าว่ะไปซ้อมมันหน่อยเร็ว ตูเลนมันเข้าไปแล้ว นิดเดียว โอ้โหผมกดอันติที่กำแพงว่ะ ซีเนียมันวาร์ป ตัน ตันโซนไม่ให้เพื่อนหน่อยโซนไม่ให้เพื่อนจะเข้าไหมเนี่ยเพื่อน ไม่เข้าก็ถอยนะ เพื่อนมาเติมว่ะโซนมาแล้วถอยดิเพื่อนโอ้ เอื้อผมตายแน่นอนจังหวะนี้เอื้อเอื้อ เอื้อ เพื่อนมาเติมแล้วทันไหมเนี่ย ได้สักตัวไหมครับไม่น่าได้นะถอยก่อนเพื่อนเดี๋ยวตายหมดปัง เมื่อกี้ไม่รู้กันกับตูเลนนะถ้ามันถอยพร้อมกันนี่ก็ไม่มีใครตายนะผมกลับไปรับมันนะ เลยตายเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้อง save หน่อยละ
Don't waste my time. Let's end this now.
กันบนก่อน สลิมอยู่คนเดียววะมันอยู่สอง โอ้มันจะเอาสลิมในป้อมเลยวะซีเนียมาโดดมาช่วยแล้วเพื่อนผมมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วฆ่ามันไปไหนจะหนีไปไหน เก็บไปหนึ่งเนี่ยเตะเก็บไปหนึ่ง ไปไหนซีเนียลซีเนียลจะไปไหนจ้าซีเนียล ฮะจะฆ่าเพื่อนผมในป้อมหรอ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เมื่อกี้ เอาปีเฝ้าดากอนต่อ สลิมบอกว่าอย่าห้าวเอาวะเรามีการเร้าหรือเกิดขึ้นแล้ว ยังนิ่งอยู่นะ บน ดีแลก ดีแลกเอามากันเราจะขอสัมผัสหน่อยจ้าชัดดาวด้วย ผมคิวไป5ตัวแล้วนะแอสซิดอีก5ก็ ตีป้อมหน่อยป้อมบน มาแอสซิดมันมากันว่ะ เราต้องกันเพื่อนไว้นะ พยายามกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยไปเพื่อน อ๋อถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน เพื่อนมาเติมว่ะสวนดิครับจังหวะนี้ต้องสวนแล้ว ต้องสวน เลือดผมโลว่ะได้สักตัวไหมเนี่ยเรนเรียบร้อยเก็บเป็นหนึ่ง เหลือเฟฟิตตัวเดียว กันไม่เพื่อนไม่กันแตกผมยอมปล่อยป้อมแตกนะ ไป วับกลับบ้านก่อน เติมเลือดก่อนนะแล้วมาใหม่
Okay.
บวกต่อเดี๋ยวพาเพื่อนบวกยับยับเลย ไม่ต้องพักกันดัง นั้นอะ
Fighting makes me feel truly complete.
อายเตะบอกว่าลำผิดทาง เมื่อกี้ถ้ามันลำถูกทางน่าจะเก็บได้ตั้งแต่จังหวะแรกแล้วนะ กลางต่อเพื่อนมา มาเอากลางต่อเพื่อน
I kill for a living.
ป้อมกลาง Xeniel มันมากลางแล้วนะ ตีป้อมไปเพื่อนเดี๋ยวผมโซนให้ ตีป้อมตีป้อมก่อน ได้ป้อมไปครึ่งหลอดแล้วนะ เคลียร์คีก่อนโดดมาทำไมจ้า Xeniel เกี่ยวโดน stun เกือบตาย มัน warp นะ Xeniel มัน warp เติมเลือดให้ดีแดกนะ ผมต้องขึ้นไปกันบนต่อ ทอนมันอยู่เดี๋ยวมันตีป้อมแตก เวเลสนี่มันเคลียร์ creep ค่อนข้างเร็วนะ skill มัน skill 1 skill 2มันตีทะลุนะไปตัวหลังด้วย เอาวะเออมันอยู่4ตัววะถอยก่อนเพื่อนไอ้เตะรอเพื่อนมาซ้อนนะ มาละ ผมขอว่าไปเติมเลือดก่อน ดีแลกมัน skill ไฟผมวะ ข้ามมันเลยตู้เล่นเรียบร้อยเก็บไป1 2 3ตัวเก็บหมดนะเพื่อนผมเมื่อกี้เราซื้อ skill ให้เพื่อนแล้วนะ แล้วก็เพื่อนตามมาเก็บได้นะ
Life is
คิวกันไป22 kill แล้วไปบวกต่อเลยเพื่อน เดินไปที่กลางต่อเลยนะ ผมได้ DH แล้วนะ เราต้องรีบจบนะ
Those with brains.
ฝั่งเรา carry 2ตัว
What a shame.
เอากลางต่อเพื่อน มาดีแลกดีแลก เก็บดีแลกก่อนเพื่อนลงไม่ทันนะ Xeniel ยืนเอาป้อมได้ป้อมแล้ว เพื่อนตายวะเพื่อนเข้าไปลึกหน่อย โซนให้เพื่อนเดี๋ยวผมโซนให้ถอยไปถอยไปกระต่ายถอยกระต่ายถอยถอยไป มันแทงโดนอ่ะ เอ้ยฆ่าเพื่อนผมเหรอครับนี่ไงไฮยาเตะมาช่วยแล้ว เก็บได้ไฮยาเตะตายวะ ผมเองเดี๋ยวผมเก็บให้เพื่อน ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะโรมมิ่งตัวตัวไปไหน Xeniel จะไปไหนจะไปไหนจ๊ะ Xeniel โรมมิ่งก็ต้องตัวตัวกันเงี้ยแหละจ้า triple kill กระต่ายบอกว่าออฟไม่ค่อยมาแก๊งนะ 4-5 ตลอดไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีกัน ทอนมานี่ทอนทอน งึกงึกงักงึกงึกงักผม งึกงึกงักทอนขอสัมผัสหน่อย ถอยก่อนเลือดจะหมด ดักพุ่มแล้ว มาเด มันไม่ตามมาวะ ผมกลับไปเติมเลือดก่อน ต้อง save หน่อย มันไม่ตามมานะเมื่อกี้ ผมฆ่าไป9ตัวแล้วนะ เป็นโรมมิ่งจริงปะเนี่ย เคลียร์คลิปก่อน รีแลก ยังจะดันกลางเราเหรอจ๊ะฮะ นี่ไง ดักไว้ก่อนไม่ให้ไปช่วยเพื่อนมันนะ2ตัว เรียวมะเรียวมะเหลือคนเดียวเรียบร้อยเรียวมะเหลือคนเดียวเพื่อนไปช่วยไม่ได้ เมื่อกี้2ตัวนะผมกันมันไว้อะไม่ให้ไปช่วยเรียวมะ บุกเราต้องบุกอย่างต่อเนื่องบุกอย่างต่อเนื่องไปไหนมันตั้งโล่อะ จิ้มสตัน มันรอดวะนิดเดียวอ๋อป้อมตีป้อมตีโคตรเจ็บ โอ้ป้อมแม่งตีโคตรแรงเอาป้อมบนต่อผม ไอ้ป้อมแล้วเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเคลียร์ คลิป
I kill for a living.
คลิปเสร็จแล้วก็วับกลับบ้านครับ เติมเลือดเดี๋ยวมาใหม่รอแป๊บหนึ่ง เลือดผมยังเยอะนะตอนนี้ผมออกไอเทมแทงล้วนเลยนะ ถึกๆไปเลย จะได้ยืนได้นานๆ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ผมได้ทอยมาแล้วด้วย บวกเพื่อนบวกบวกต่อบวก บวกกันยับบวกอีกแล้ว มาซ้อนแล้ว เก็บได้ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ เรียบร้อย ตายกันหมดนะ33 คิวแล้ว11 นาทีฟังผมคิวกันไปเกือบโดดมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแทงวะแทงเพื่อนตายวะ ฆ่าเพื่อนผมหรอครับเดี๋ยวมาฮะ มันตาย4ตัวยังไม่เกินนะ
Those with brains do not use
เซอร์ซิส เซอร์ซิสเคลียร์คลิปเหรอจ๊ะมานี่
What a shame.
มันแดดออกว่ะ มานี่เซอร์ซิสเคลียร์คลิปเหรอจ๊ะมานี่อย่าเพิ่งไปจ้าอ๋อป้อมตีอ๋อถอยก่อนถอยก่อน ป้อมมันตีผมโคตรแรง รำในป้อมรำในป้อม รอจังหวะรอจังหวะเข้านะเราทอนไปไหนทอนนี่เป้าหมายเป้าหมายของเราแต่นี่เอ้ยกระต่ายโดดไปทำไมโอ้ เรียบร้อยผมไม่น่ารอดนะ รำ
Nahona the Parin, Evil Baden.
ไป บวกต่อ กดรองเท้าวิ่งเลยไม่ทันใจวัยรุ่น เอา Dark Slayer หน่อยเพื่อน ต้องเอา Dark แล้วแหละแต่ผมโซนให้เช็คพุ่มก่อน นี่มีไหม
Life is a battle.
ไม่มีนะ เอาได้เพื่อนมาเปิดเลย ผมแทงให้ Dark ทุบเรานี่เลือดไม่ยุบเลยนะ ไป มาแล้วเพื่อน ร้อยได้ละ
To know your
ไปบวกมันเพื่อน
Nope.
ไล่เลย ผมได้เกาะสะท้อนละ เพื่อนเก็บหมดละ มา แนวหน้ามาแล้ว แนวหน้ามาแล้วจ้า เซฟิตจะไปไหนจ้าเกี่ยวสตัน2เกี่ยวอันเตะเรียบร้อยเซฟิต เหลือดีแลกตัวเดียวนะ คลิปเข้าละสลิมมันเข้าไปฆ่าดีแลกตั้งโล่ว่ะตั้งโล่กันในบ่อนั่นนะ เรียบร้อย จบ Victory โอ้โห อย่างมันเวเลสโลมิง
Nope.
ผมได้ที่2นะ สลิมมันได้ MVP นะ เดี๋ยวไปดู damage กันดีกว่า
Pleasure doing business with you.
โอ้คิวกันไป40นะ40-18นะ เราเจอ Xeniel ระดับประเทศด้วยนะ ว่าและมันเล่นดีแปลกๆนะ